ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับเป็นประจำที่เราร่วมพูดคุยกันครับกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วละครับสวัสดีครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณศรีชัยและท่านฟังครับ
ครับอาจารย์ครับเผลอแป๊บเดียวเนี่ยอีก2เดือนเท่านั้นแล้วนะครับจะสิ้นปีจะหมดปีนี้แล้วนะครับในส่วนของเรื่องราวของการกระตุ้นนะครับเรื่องของเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะคนละครึ่งเฟส5นะครับล่าสุดเนี่ยก็เรียกว่าจะหมดในสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับสำหรับสิ้นเดือนตุลาคมก็คือ31ตุลาคมต้องใช้จ่ายก่อนเวลา 22:59 น.นั่นเองนะครับอาจารย์ในส่วนของเฟส5เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
คุณศรีชัยใช้หมดไปยังครับ
ผมเหลืออยู่5บาท <laughs> อาจารย์ครับตอนนี้
โอ้โหแล้วเหลือ5 บาทมานานแล้วยังเอ่ย
เหลือ5บาทมานานแล้วครับไม่รู้จะเอาไปใช้ที่ไหนคือใช้แล้วก็กลัวเขาแบบ
ครับ
จะหาว่าเราขี้งกขี้เหนียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเอ๊ะแค่5บาทก็เลยไม่ได้ใช้ครับอาจารย์ตอนนี้
ครับคือเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า
ครับ
คนละครึ่งเฟส5เนี่ยเราได้คนละ800ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พอได้800 บาทเนี่ยถ้าเราคิดแบบหลักของหลักเดิมๆนะเอาเลขง่ายๆก็คือเอาสัก30
ครับ
ล้านคนเป็นตัวตั้งก็แล้วกัน
ครับ
มันก็จะใช้เงิน 20,000 ล้านบาทถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คนที่ต้องควักกระเป๋าตัวเองออกไปอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยรัฐเขาก็ต้องควักออกมา 20,000 ล้านบาทนะครับในการที่จะให้อีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
ครับ อืม
40,000 ล้านบาทเนี่ยมันก็จะต้องช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าถามผมเนี่ยผมว่าคนใช้หมดไปนานแล้วล่ะ
อืม
เพราะ800 บาทเนี่ยใช้ไม่กี่ครั้งก็จะหมดนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยในช่วงของปลายกันยาต้นตุลาซึ่งเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ดีวันดีคืน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าคนละครึ่งมีส่วนไหม 40,000 ล้านบาทหมุนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันมีส่วนอยู่แล้วครับ
อืมครับ
มันมีส่วนที่กระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างน้อยให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมีการกระตุกขึ้นโดยรวมๆประมาณ 0.1% ถึง
ครับ
0.2% เพราะฉะนั้นถ้าคุณศรีชัยถามผมว่ามีผลไหมมี
อืม ครับ
คำถามสำคัญคือคุณศรีชัยโหยหามันอีกไหมเฟส6เนี่ย
ใช่ครับอาจารย์ครับกำลังจะคุยกันพอดีเรื่องนี้เลยนะฮะอาจารย์
ฮะ
ผมไปเห็นมาแล้วครับหนังสือนะฮะด่วนที่สุดด้วยนะครับของทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีครับอาจารย์มีความเป็นไปได้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับเพราะว่าเห็นบอกว่าจะเป็นเรื่องของของขวัญปีใหม่ด้วยนอกจากคนละครึ่งเฟส6แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ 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 ครับคือสำหรับผมเนี่ยตอนนี้มีอยู่3โครงการที่เหมือนกับเป็นคำขอหรือเป็นคำอยากเห็นนะครับ
อืม ครับ
ก็คือคนละครึ่งเฟส6ที่เราคุยกันอยู่
อืม
คนไทยเที่ยวด้วยกันและก็ช็อปดีมีคืนนะครับ
อาครับ
เพราะนั้นเนี่ยถ้าถามผมเลยให้ผมเรียงลำดับเนี่ย
ครับ
ผมจะเรียงลำดับในเรื่องของตัวช็อปดีมีคืนกับคนไทยเที่ยวด้วยกันเป็นลำดับที่1เนาะ
ครับอืม
แต่คนละครึ่งเฟส6เนี่ยผมไม่ได้ให้น้ำหนักสูงในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
คือเราต้องแยกก่อนนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการใช้นะครับเม็ดเงินของทางด้านตัวของช็อปดีมีคืนเนี่ยคือการที่
อืม อืม
คนเนี่ยจะซื้อของ 100% เต็ม
ครับ
คือคนเนี่ยจะต้องควักเงินตัวเองออกมา 100% เต็มนะครับ
ครับ
และก็ได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีแล้วแต่ภาษีที่เขาเสียว่าจะเป็น 10% 20% 30% หรือ 35% เนี่ยนะครับ
อืมครับ
อันนี้คือเรื่องของช็อปดีมีคืนซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้สูญเสียเงินอะไรเลยไม่ต้องใช้เงินงบประมาณเลย
ครับ
เพียงแต่เป็นการสละรายได้ในอนาคตจากการเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
อืม ครับ
แต่รัฐบาลก็จะได้ภาษีมูลค่าเพิ่มสมมติว่าผมซื้อ100 บาทรัฐบาลก็จะต้องเก็บภาษีไป7
อืม
บาทคือ 7%
7 บาท ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจะได้เงินทันที
ครับ
แต่สละเงินของเงินได้บุคคลธรรมดาที่จะต้องเสียภาษีในปีถัดไปเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนั้นแหละคือสิ่งที่รัฐบาลจะเก็บเงินได้น้อยลงในอนาคตแต่รัฐบาลไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าตัวเองออกมาช่วยหรือออกมาใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมสนับสนุนในเบื้องต้นนะครับนี้ก่อนปกติแล้วเนี่ยตัวของช็อปดีมีคืนเนี่ยนะครับจะใช้เงินภาษีประมาณ10,000 ล้านบาทผมประมาณตัวเลขเองเพราะกระทรวงการคลังเคยบอกว่าใช้
อืม
7,000 กว่า เราไม่เคยเห็นสถิติตัวเลขที่กระทรวงการคลังเฉลยออกมาว่า
ครับ
ช็อปดีมีคืนในปีผ่านๆมาเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ แต่ถ้าใช้เงิน10,000
อืม
ล้านบาทผมก็นั่งคำนวณออกคนไทยจะใช้ช็อปดีมีคืนประมาณล้านคนนะ แล้วก็เสียภาษีเฉลี่ย
อืมๆ
20% นะเพราะนั้นก็แสดงว่าถ้ารัฐบาลเสียเงินไป10,000 ล้านที่เป็นฐานรายได้ในการเก็บภาษีได้น้อยลงจากการลดหย่อนภาษี
ครับ
จากช็อปดีมีคืนเนี่ยมันน่ามีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจประมาณ 50,000 ล้านบาทขึ้นไปนะ
ครับ
สังเกตนะมันใช้วงเงินเหมือนกับคนละครึ่งเห็นไหม
ใช่ครับแต่ว่า
คนละครึ่งเมื่อกี้ 40,000 ล้าน
ได้คืนสูงกว่า
ใช่เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะครับ
อืมๆครับ
ผมเลยคิดว่าผมเชียร์อันดับที่1นะเพราะว่ามันเป็นการที่สอดคล้องนโยบายของรัฐบาล
ครับ
ที่เคยบอกว่าอยากให้คนเอาเงินออมเนี่ยมาใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์ที่1เนาะที่บอกก่อนว่าผมถึงเชียร์อันดับหนึ่งอันที่ 2เนี่ยก็คือเรื่องของคนไทยเที่ยวด้วยกัน
ครับ อืม ครับ
ปกติแล้วเนี่ยคนเนี่ยจะเที่ยวอยู่แล้วผมเชื่อว่าคุณศรีชัย
อืม
ผมเองหรือหลายๆคนเมื่อวันหยุดยาวเที่ยวไหมครับ
เที่ยวครับโหยหาด้วยนะครับอาจารย์ <chuckles> ใช่ครับ
เที่ยว ใช่ไหม เห็นเขาบอกว่าวันหยุดที่ผ่านๆมาโอ้เขาบอกว่าชายหาดบางแสนเนี่ย
อ๋อ โอ้โฮคนเป็นล้านครับอาจารย์
ใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นนี่เห็นไหมแล้วถ้าเวลาเที่ยวเนี่ยถามว่าคุณศรีชัยเวลาเที่ยวเนี่ยคุณศรีชัยหอบปิ่นโตไปจากบ้านไปนั่งทานไหมครับ
อืม โอ้เราก็ต้องไปหา
เอาเสื่อไปปูชายหาดไหม
ร้านเด็ดแถวนั้นนะครับอาจารย์มันก็ต้องใช้จ่ายครับอืมครับ
ใช่ไหม แล้วเราไปนั่งชายหาดนั่งเต็นท์ชายหาดถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วกลับเนี่ยกลับเร็วไหมประมาณเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองกลับละ
โอ้โฮ โอ้ไม่นะครับค่ำๆนะครับใช่ครับมันต้องมีมื้อเย็น
ไม่นะ ค่ำๆบางคนเนี่ยอยู่เที่ยวตื้อๆด้วยนะ
อาใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมวิ่งเข้าไปที่ ร้านแบบร้านเครื่องดื่มอะไรต่างๆตอนคืนตื้อๆๆเนี่ยนะไปเต้นแบบนี้
เออ ใช่ครับ
เพราะสังเกตว่าคนที่ทำแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นคนที่มีอายุไม่มาก
อืมครับ
แต่ถ้าสมมติเป็นคนอย่างผมเนี่ยผมไปเที่ยวเสร็จผมก็ต้องวิ่งเข้าวัดละ ตอนเช้าตื่นตักบาตร
<chuckles> ไป ทริปทำบุญ <chuckles>
ใช่ป่ะมันเป็นวัยเพราะไอ้คำว่าคนไทยเที่ยวด้วยกันเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นโครงการส่งเสริมให้คนไทยทุกวัยทุกอาชีพได้ใช้สิ่งนี้ได้
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถ้าสมมติว่าผมคิดแบบตัวเองนะครับถามว่าผมจะไปใช้สิทธิ์คนไทยเที่ยวด้วยกันไหมผมบอกผมไม่ได้ใช้อ่ะ
ครับ อื ม
อย่างผมเนี่ยคนละครึ่งหรือคนไทยเที่ยวกันผมไม่ใช้นะ
ครับ
ครับเราไม่คิดว่าเราจะใช้สิทธิ์นี้นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าคนที่เป็นวัยรุ่นอย่างคุณศรีชัยเนี่ยอายุ20กว่าๆเนี่ยเนาะ
<chuckles> ครับขอบคุณครับอาจารย์
นะครับ โอเครับไปก่อน
<laughs> ครับ
ใช่ไหมคนละครึ่งจะลง
อา
คนไทยที่ด้วยกันลงไหม
ลงครับลงแน่นอน
ลงเห็นไหม
ใช่ครับ
คือคนที่มีอายุน้อยๆพอลงเสร็จเนี่ยเขาเที่ยวตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเนี่ยถึงโต้รุ่งเลย
อืม ใช่ครับ
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเงินหมุนในระบบเศรษฐกิจที่ทำให้เศรษฐกิจไทยไตรมาสที่4เนี่ยมันคึกคักไปกับกระแสท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติเข้ามา
อืมครับ
นะครับ แต่สำหรับคนละครึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้ในการที่คนเนี่ยไม่มีตังค์และเศรษฐกิจมันไม่มีความคึกคัก
อืม
ก็เลยเป็นการกระตุ้นให้คนเนี่ยเอาเงินออกมาใช้นะ
อืมครับ
แล้วก็รัฐออกให้ครึ่งหนึ่งนะเหมือนกับลดราคา 50% กระตุ้นการใช้จ่าย
ครับ
นะครับซึ่งเม็ดเงินตรงนี้รัฐบาลจะต้องเสียอย่างที่ผมบอกนะคุณวิจัยกับเพื่อนๆใช้เงิน 20,000 ล้าน
ครับ
รัฐบาลก็ออกอีก 20,000 ล้าน
อืม
มันเอาเงินที่กู้ยืมมานะครับที่ทำให้ตัวหนี้สาธารณะของเราเนี่ยสูงทะลุเกิน 60% GDP เนี่ยต้องเงินกู้เหล่านั้นเนี่ยเข้ามาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ซึ่งเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นแล้วไตรมาสที่4เนี่ยมันควรหมดเวลาแล้วสำหรับคนละครึ่งเพราะฉะนั้นผมไม่ได้อยู่โหมดเชียร์คนละครึ่งเฟส 6แต่ถ้ามีผมก็ไม่ได้ขัดถ้ารัฐบาลมีตังค์
อืม ครับ อืมครับ
ก็ถือว่าก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถามว่าถ้าเป็นผมผมจะผลักในสิ่งที่ใช้เงินน้อยแต่ได้ผลเยอะก่อนก็คือชอบดีมีคืนกับ
อืม อืม
คนไทยที่ด้วยกันนะครับ
ครับพูดถึงแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ครับในส่วนของโครงการหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆที่มีขึ้นเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าสามารถช่วยกระตุกกระตุ้นเรื่องราวของเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับอาจารย์ครับผมมองถึงเรื่องราวของภาษีมูลค่าเพิ่มที่เมื่อกี้เราก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้แตะเต็มๆนะครับคือตอนนี้เนี่ยถ้าเรามามองแล้วภาษีมูลค่าเพิ่มของประเทศไทยเราเองเนี่ยอยู่ที่ 7% แต่มองประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับอย่างญี่ปุ่นเองก็ 10%นะครับหรือว่าฝั่งยุโรปเนี่ยบางประเทศก็ 12% 14%เนี่ยนะฮะซึ่งบ้านเราเองเนี่ยก็มีแนวโน้มเร่าๆมาก่อนหน้าโควิดนะครับที่บอกว่าอาจจะมีการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะขึ้นในอัตรา 8%ก่อนคือ 1%ทุกปีทุกปีไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนอยู่ที่เพดานประมาณ 10%คือถ้ามองแล้วนะครับอาจารย์ครับณเวลานี้เนี่ยอีกยาวไกลแค่ไหนไหมหรือว่าอีกสักประมาณเท่าไหร่มันถึงจะถึงจุดที่ประเทศไทยเนี่ยจะสามารถเพิ่มในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มได้หรือว่าช่วงนี้เนี่ยยังต้องดูอะไรหลายๆอย่างก่อนนะครับอาจารย์ครับ
ก็ต้องบอกแบบนี้ครับภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยขึ้นปั๊บเนี่ยผมถามนิดนึงคุณศรีชัยจะเหมือนผมไหมคือบ่นไว้ก่อน
ครับ แน่นอนครับเพราะว่าของมันจะแพงขึ้นเราต้องจ่ายตังค์เยอะขึ้นใช่ครับ
ถูกไหมเราต้องบ่นไว้ก่อน ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในเรื่องของการให้ประชาชนเนี่ยเอาเงินออกจากกระเป๋ากับการเอาเติมเงินเข้ากระเป๋าประชาชนเนี่ย
ครับ
คิดว่าอะไรได้รับเสียงชื่นชมมากกว่า
ต้องเติมเงินในกระเป๋าใช่ครับ
เติมเงินเข้ากระเป๋าถูกไหมครับ ใช่ไหมเช่นคนละครึ่งเฟส 5โอ้ปรบมือ คนไทยที่ได้การปรบมือถูกไหมครับช็อปดีมีคืนปรบมือแต่ขึ้นภาษีปั๊บถูกด่าประมาณนั้น
<laughs> ใช่ครับ ครับ <laughs> ครับ
นะภาษีที่ดินถูกด่าเนี่ยถูกไหม
เออใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตนะครับว่าการทำแบบนี้คนที่เป็นผู้นำทางการเมืองเนี่ยใจต้องนิ่งมากถูกไหมฮะใจต้องนิ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าเมื่อการเมืองเข้มแข็งเสถียรภาพทางการเมืองสูงเนี่ยผู้นำทางการเมืองต้องใช้จังหวะนั้นแหละในการขึ้น
อืม
ผมถามว่าเวลาที่เราบอกว่าลูกอยากกินทอฟฟี่นะ
ครับ
บ้านเรากำลังจนนะงดเที่ยว
อืม
หรือเราบอกว่าอดอาหารซะไม่งั้นเนี่ยไขมันในเส้นเลือดจะสูงขึ้น และร่างกายจะมีปัญหาจะต้องเข้าโรงพยาบาลในระยะยาว
อ๋อ
ทุกคนจะบอกว่าไม่เป็นไรตอนนี้ฟันผมยังไม่ผุ
อ๋อ
โอ้ยตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเรายังมีตังค์ในบ้านอยู่นะเราไม่ต้องห่วงค่าใช้จ่าย
ครับ
หรือเราไม่ต้องห่วงตอนนี้สุขภาพแข็งแรง แต่ถ้าคนมองการไกลเนี่ยมันจะมองดูฐานะการเงินมันถึงเวลาไหมที่ต้องหารายได้เข้าบ้านเข้าประเทศและต้องขึ้นภาษี
อืมๆๆ ครับ
ถ้าเราคิดว่าการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยจำเป็นต้องทำเพราะฐานภาษีตอนนี้ต่ำหมดทุกอย่าง
อืม
FTA มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยนะฮะต้องลดภาษีเหลือศูนย์จากประเทศอื่นๆทำให้รายได้ภาษีศุลกากรหายไปนะครับ
ครับ
เราปรับฐานภาษีทำให้เงินภาษีบุคคลธรรมดารายได้บุคคลธรรมดาต่างๆอาจจะ
ลดลงไป
เพิ่มไม่มากเพราะฉะนั้นมูลค่าเพิ่มเป็นอะไรที่เราเก็บได้
อืม ครับ
นะครับมันก็จำเป็นต้องใช้ความเด็ดขาดเนาะ
อื
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยจะขึ้นไหมเราใช้ภาษีมูลค่าเพิ่ม
มๆๆครับ
10% มาตั้งแต่วิกฤตการต้มยำกุ้ง
ครับ
แต่เราขอยกเว้นมัน
อืม
มาต่อเนื่องเหลือ 7% เหมือนเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเลยว่าถ้าฐานะการเงินของเรามั่นคงทางการคลัง 7% ยังคงอยู่ก็ไม่มีต้องเปลี่ยนครับ
ครับ
มันก็ยังสามารถดำเนินการได้เพราะประเทศไทยยัง ส่งเสริมให้มีการจับจ่ายใช้สอยให้ประชาชนไม่มีภาระภาษีเยอะ ผมเชื่อว่ามันไม่ขึ้นก็ได้
อืม ครับ
แต่ถ้า 10% มันเป็นเดอะมัสที่ต้องขึ้นเมื่อฐานการเมืองเข้มแข็งสุดเลือกตั้งใหม่เข้ามาปั๊บหลังจากยุบสภาเรียบร้อยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ขึ้นภาษี อันเนี้ย
อืม
ถ้ารัฐบาลมั่นใจก็ขึ้นเลย
ครับ
หรือก่อนที่ยุบสภาก็ใช้จังหวะเนี้ยขึ้นภาษีเลยอันเนี้ยมันก้ำกึ่งแต่ก่อนยุบสภาไม่มีใครขึ้นภาษีหรอกถูกไหมครับเพราะว่าการเลือกตั้งใหม่นี่เสร็จพรรคร่วมรัฐบาลนี้ไม่ยอมอยู่แล้วถูกไหม
อืม ครับใช่ครับ อาใช่ครับ
แล้วมันเสียคะแนนถูกไหมครับเวลาหาเสียงปั๊บนี่คุณเป็นพรรคร่วมคุณทำความเดือดร้อนประชาชน
อืม
คือเขาไม่ทำอยู่แล้วในเชิงการเมืองแต่ถ้าเป็นรัฐบาลใหม่ปั๊บจังหวะที่เหมาะสมสีไทยเริ่มเข้มแข็งถ้าจะเป็นต้องขึ้นก็ต้องขึ้นนะตอบยากนะ
ครับ อืมใช่ครับอาจารย์
ตอบข้อนี้ยากเพราะว่ากระทรวงการคลังฐานะการคลังต้องชัดก่อนว่าต้องเป็นต้องขึ้นไหมผมตอบแทนไม่ได้เนาะแต่เมื่
อืม
อผู้นำที่เข้มแข็งมากๆการเมืองที่เข้มแข็งมากๆเมื่อถึงเวลาต้องทำ ผมเชื่อมันเป็นการตัดสินเพื่ออนาคตของประเทศ
ครับ
ยังไงก็ต้องขึ้น
แล้วเอฟเฟกต์ที่มันจะเกิดขึ้นล่ะครับอาจารย์อย่างพอจะทราบแล้วว่าภาษีมูลค่าเพิ่มจะขึ้นและเอฟเฟกต์หรือว่าผลกระทบที่มันจะตามมาเนี่ยคนจะช็อกไหมครับหรือว่ามันจะเริ่มชะงักงันในเรื่องราวของการจับจ่ายใช้สอยเยอะขึ้นไหมครับอาจารย์ถ้าเกิดทางจิตวิทยาครับอาจารย์
ครับเราต้องเอาประสบการณ์ประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาดูเนาะว่าเป็นไงญี่ปุ่นเนี่ยเคยขึ้นจาก7เป็น8แล้วเป็น10เขาทยอยขึ้นผมเองเพิ่งไปญี่ปุ่นมาเนาะก็เห็นยังใช้จ่ายเยอะแยะอยู่เลยฮะ
ครับ ครับอาจารย์ ครับ
คือคนเราเนี่ยจะมีปฏิกิริยาในเชิงลบในเบื้องต้นโอ้ยขึ้นภาษีแพง
อืม
ก็รีบซื้อก่อนนี้ขึ้นจาก7เนี่ยประกาศจะขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยรีบซื้อตุนนะครับเพราะนั้นช่วงนั้นจะขายได้ดี
อาใช่ครับ
พอซื้อตุนเต็มที่แล้วพอขึ้นภาษีแรกๆก็ซื้อตุนมาแล้วนี่
ครับ
ก็ไม่ใช้จ่ายบางทีก็ระวังของมันแพงลดการใช้จ่ายแต่พอมีรายได้เพิ่มขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นก็กลับมาใช้เหมือนเดิมครับ
อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้นในหลักการเนี่ยเขามักจะพูดคำว่า J curve
ครับ
J curve คือถ้าเราเขียนภาษาอังกฤษรูปตัว J เนี่ย
ครับ
มันจะมี ฐานของการตกลง ของตัว J ที่เป็นตัวหางนะครับหางที่ตกลงเนี่ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นภาษีมันจะตกลงในช่วงระยะแรกประมาณ3ปีจากการขึ้นภาษีหลังจากนั้นเนี่ยมันจะบวกขึ้นอย่างชันเลยอันนี้เป็นในเชิงทฤษฎีนะเขาเรียกว่า
อืม ครับ อืม
J curve effect นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกก็จะมีการชะงักงันไปพอสมควรเนาะแต่หลังจากนั้นก็ปรับตัวได้ดีฮะเรามีประสบการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านเยอะที่เขาปรับภาษีเนาะอย่างไปดูญี่ปุ่นอย่างที่บอกเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็จับจ่ายใช้สอยกันปกติฮะหลังจากที่ขึ้นภาษีแล้วแต่แรกๆมันก็ชะงักงันไปบ้างเพราะภาษีมันขึ้นมาทางสัญญาในเชิงลบก็คือคนไม่อยากใช้จ่ายเนาะประมาณนั้นนะครับ
อืม ครับนะฮะก็มองได้หลายมุมมองหลายแนวนะครับซึ่งในส่วนของมาตรการภาษีเนี่ยหลายๆประเทศเขาก็ใช้กันเพื่อเป็นการที่จะนำรายได้นะเข้าสู่ประเทศอย่างที่อาจารย์บอกก็จริงนะครับอย่างเรื่องของการที่ประเทศไทยเองเนี่ยเป็นกลุ่มสมาชิกทางการค้าต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่าง FTA อย่างเงี้ยแล้วก็มีการลดภาษีในส่วนของการนำเข้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องราวของการเก็บภาษีสินค้านำเข้าเนี่ยแน่นอนแล้วว่ามันจะต้องหดหายไปบ้างอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเพิ่มเติมนะครับในเรื่องราวของการที่จะต้องหารายได้เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับแต่ว่าผมเห็นข่าวนึงนะครับอาจารย์ถือว่าเป็นข่าวดีของสินค้าเกษตรไทยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยเขาพาดหัวเลยนะครับว่าจะมีการฉลองใหญ่นะครับอาจารย์ครับในช่วงปลายปีนี้สำหรับสินค้าเกษตรของไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของข้าวนะครับที่มีตลาดหลายแห่งเนี่ยนะครับที่สนใจข้าวไทยนะครับอย่างอิรักก็หันกลับมาซื้อข้าวไทยแล้วก็อีกหลากหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับที่เขาประสบปัญหาในเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมบ้างอะไรบ้างนะครับหรือว่าปัญหาทางภูมิศาสตร์ต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยทำให้สินค้าเกษตรของไทยโดยเฉพาะข้าวเนี่ยนะครับก็ถือว่าขายดิบขายดีนะครับรวมไปถึงอย่างมันสำปะหลังน้ำตาลนี่อย่างบราซิลเขาก็เป็นเจ้ายุทธจักรนะครับอาจารย์ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมก็เลยทำให้ในส่วนของน้ำตาลไทยก็ได้ส่งออกอีกรวมไปถึงไก่บ้างอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับก็เลยมองว่าในส่วนของสินค้าเกษตรของไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับในส่วนของเกษตรกรเองแล้วก็สินค้าเกษตรไทยเองค่อนข้างที่จะมากเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ก็ต้องบอกนะครับว่าในวิกฤตมีโอกาสเนาะ
ครับ
บังเอิญเนี่ยมันไม่ใช่วิกฤตของเราแต่มันเป็นวิกฤตของคนอื่นและวิกฤตของโลกนะ
อืม ครับ
ก็เลยกลายเป็นโอกาสของเรานะครับจากเหตุการณ์ภัยแล้งที่หลายๆประเทศในยุโรปทุกประเทศในเอเชียเราก็เจอนะน้ำท่วมบ้างภัยแล้งบ้างเนี่ยมันก็ทำให้พืชผลทางการเกษตรมันหดหายไปนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยบางทีเนี่ยพอเขาเจอปัญหาแต่ของเราไม่เจอปัญหาเนี่ย มันก็ทำให้จำนวน
อืม
supply น้อยลงนะครับแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าความต้องการสินค้าหมวดที่ไม่ได้รับการเสียหายสูงขึ้นเพราะนั้นเราจะเห็นว่าตอนนี้ราคาข้าวไทยหรือว่าพืชผลทางการเกษตรไทยราคาแล้วเขาก็นำเข้าสินค้าจากไทยไปผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครับ ครับ
และเป็นตัวที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่4ซึ่งเราคุยในรายการหลายครั้งมากว่าไตรมาสที่4เนี่ยมันจะได้อานิสงส์อะไรบ้างหนึ่งท่องเที่ยวโลกที่ฟื้นไทยเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเข้ามา
อืมๆครับ ครับ
เศรษฐกิจคึกคักอันนี้เราเห็นแล้วอันที่ 2เนี่ยนะครับได้มาจากค่าแรงขั้นต่ำที่สูงขึ้น
อืม ครับ
คนมีตังค์คนใช้จ่ายนะครับ
อืม
อันที่3เนี่ยเราก็พูดกันในรายการประจำว่ามาตรการส่งออกที่ยังคงดีอยู่เศรษฐกิจโลกยังไม่ซึมมากยังใช้ได้
ครับ
อันที่4ก็คือเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรดีและพอไตรมาสที่4เป็นช่วงที่พืชผลทางการเกษตรเข้าสู่ท้องตลาดเกษตรกรมีตังค์เศรษฐกิจคึกคักเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีครับ
อืม ครับ
แต่ภาพที่เราต้องคุยในระยะยาวคือเราเคยเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่ง
อืม ใช่ครับ
ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเราเป็นอันดับ3แพ้อินเดียกับแพ้ต
เออแพ้ในเวียดันามใช่ครับอืม
วเวียดนาม นะครับ เราเคยมีปัญหาของการที่ยางพาราราคาตกตอนนี้ยางพาราราคาสูงขึ้นเพราะว่า ราคาของทางด้านน้ำมันมันเพิ่ม
อ๋อ
ก็เลยทำให้ราคายางเพิ่มขึ้นตาม
ครับ
นะครับเราเคยมีปัญหามันสำปะหลังที่น้อยลงนะครับราคาน้อยลงเพราะว่าจีนไม่ค่อยซื้อแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตนะครับว่าสินค้าเกษตรเนี่ยจะเป็นวงเวียนของการที่เจอราคาสูงราคาต่ำและสังเกตนะครับเราเองมีการประกันรายได้เกษตรกรแทบทุกสินค้าเลยมาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมด5ปี
อืม ครับ อืมครับ
เพราะแสดงว่าเรายังวนอยู่กับปัญหาระยะยาว แต่ปัญหาระยะสั้นเนี่ยหมดไปเพราะราคามันขึ้นเกษตรกรมีตังค์แต่ระยะยาวเนี่ยเราไม่ได้แปรรูปสินค้าเรายังมีปริมาณการผลิตที่เยอะมากจนทำให้บางปีราคาตกเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เรื่องนี้ก็ต้องคอยแก้นะครับ
อืม
เพราะนั้นก็จะต้องวางแผนระยะยาวการแปรรูปสินค้าจึงทำให้เราได้ยินภาพว่ามันจะต้องมี B10 ถูกไหมครับ
ครับ
เราจะเอาตัวของทางด้านปาล์มน้ำมันไปผสมถ้าสมมติราคาน้ำมันแพงการเอาปาล์มไปผสมก็จะถือว่าดีแต่ตอนนี้พอราคาปาล์มแพงเอาไปผสมเนี่ยมันจะทำให้เราขาดแคลนปาล์มด้วยและทำให้ราคาน้ำมันแพงไปตอนนี้ก็เราลดเหลือ
อืม แพงขึ้น
B3 ประมาณนี้
ครับ
ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องจัดการและดูแลนะเพื่อประโยชน์ของเกษตรกรและประเทศระยะยาวก็ถือว่าปีนี้ถือว่าโชคดีเนาะ
ครับ
สรุปคำตอบก่อนจากคำถามนะครับ
ครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยมองตามที่อาจารย์บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆประเทศที่เขาเป็นเจ้ายุทธจักรนะครับอย่างอินเดียเรื่องของข้าวที่เขาแล้งนะครับอย่างบราซิลที่เขาแล้งเหมือนกันส่งออกน้ำตาลนะฮะตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เขาจะส่งออกหรือว่าในส่วนของวัตถุดิบที่เขาจะส่งออกมาขายเนี่ยนะฮะก็ลดลงในตลาดแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ถ้าเรามองเรื่องของการค้าเหมือนการค้าทั่วไปอ้าวเจ้านู้นไม่ส่งเจ้านี้ส่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้านี้จะดีลต่อหรือว่าจะทำยังไงดีที่จะทำให้ปริมาณในการที่เราจะส่งไปที่ประเทศปลายทางนะครับหรือว่าปลายน้ำเนี่ยเขายังคงรับซื้อของเราอยู่ในปริมาณเดิมในขณะที่ประเทศที่แบบเป็นเจ้ายุทธจักรเนี่ยเขากำลังประสบวิกฤตแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับคุณศรีชัยถามอย่างเงี้ยดีแล้วและมันยังเป็นสิ่งที่ผมยังได้พูดเลยตลอดรายการในวันนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยเรียนในวิชาเศรษฐศาสตร์
<chuckles>
101 หรือว่าการบริหารธุรกิจการตลาดขั้นต้น 111 101 คงไม่ต้องบอกนะให้มาเรียนที่ไหนนะ
ครับ ต้องเป็นที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะตอนนี้เปิดรับสมัครอยู่ด้วยนะครับ <chuckles> ครับ
เปิดรับสมัครอยู่นะ เปิดรับสมัครอยู่ด้วย นะ
ได้ครับ
คืออันนี้เราพูดกันตามทฤษฎีนะฮะคุณศรีชัยผมถามว่าคุณศรีชัยเนี่ยเวลาของที่คุณศรีชัยจะซื้อ
ครับอาจารย์ครับ
ของถูกกับของแพงเนี่ย
อืม ครับ
คุณภาพใกล้เคียงกันจะซื้อของถูกหรือของแพงกัน
ซื้อของถูกกว่าครับอาจารย์ครับถ้าใกล้เคียงกันอืม
เห็นไหม อันนี้เป็นธรรมชาติมนุษย์แหละ
ครับ
เพราะคำถามที่คุณศรีชัยถามผมว่าเอ๊ะเราจะขายของในปริมาณเท่าเดิมได้ยังไงสำหรับประเทศปลายทาง
อืมๆ ครับ
ทำไมคุณไม่ซื้อข้าวไทยต่อเวลาทำไมคุณไม่ซื้อน้ำตาลไทยต่อเวลา
อืม ครับ
คำถามที่สำคัญคือถ้าคุณภาพใกล้เคียงกันเนี่ยเขาซื้อของถูกกว่าไม่ดีหรือถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าเวลาข้าวเราเนี่ยข้าวของเวียดนามเนี่ยจะถูกกว่าเราเสมอ
อืม
เพราะคำถามสำคัญคือคุณศรีชัยเคยซื้อของที่มีคุณภาพใกล้เคียงกัน
ครับ
ของหนึ่งถูกของหนึ่งแพงจะซื้อของถูกอันนี้เป็นประสบการณ์ตรง
ครับ
แต่เคยสังเกตไหมว่าบางครั้งเราซื้อของแพงมากกว่าของถูกเพราะอะไร
เพราะเรายังเชื่อมั่นคุณภาพใช่ครับ
ใช่เชื่อมั่นในแบรนด์และคุณภาพ
ครับ
เพราะตอบคำถามที่ชัดก็คือว่า ถ้าแบรนด์ไทยได้รับการยอมรับโอ้โหทานข้าวไทยโอ้โหมันนุ่มลิ้นอร่อยคุณภาพมันเด็ดเด็ดดวงจริงๆ
อืม อืม ครับ
หรือว่าน้ำตาลไทยในประเภทที่หวานแบบหวานโรแมนติกอ่ะขณะที่ประเทศอื่นหวานไม่โรแมนติกอะไรเนี่ยสมมตินะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราทำได้ไอ้แบบนี้แหละครับซึ่งสอนใน EC 101 กับ MK 101 Marketing 101 นะฮะ
อื มครับ
BA 101 บริหารธุรกิจ101 ไม่ต้องบอกนะว่าสมัครเรียนที่ไหนนะประมาณนั้นเป็น
ครับ อา <chuckles>
basic ครับ basic
อยากรู้ลึกต้องไปเรียนนะครับ <chuckles> ได้ครับอาจารย์ครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าไปตรงกับวิชาไหนในหลักสูตรบ้างหรือเปล่านะครับอาจารย์ก็มันมีข่าวเรื่องของการควบรวมกิจการครับอาจารย์ครับตอนนี้ที่เป็นข่าวเป็นคราวแหละนะฮะค่ายสีเมื่อก่อนสีส้มๆเดี๋ยวกับค่ายสีฟ้าๆนะฮะอาจารย์ครับเจ้า
ครับ ขอบคุณมาก ครับ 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 เราไม่ได้เก็บสปอนเซอร์ใช่ไหมเราจึงจะไม่พูดชื่อโอเค
เอาไม่ ใช่ใช่ใช่ครับถ้าเขา
ได้สีส้มกับสีฟ้าสีส้มสีฟ้า
ถ้าเขาสนับสนุน
วันพฤหัสกับวันศุกร์เคลียร์
ถ้าเขาสนับสนุนผมจะ tie-in ให้ทุกเบรกเลย <laughs>
ได้ ก็เป็นวันพฤหัสวันศุกร์ครับ
อาใช่ใช่ครับอาจารย์ครับเท่าที่เรามองเนี่ยก็คือเขาก็เป็นเจ้ายุทธทั้งคู่อะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเขามาควบรวมกิจการกันเนี่ยนะฮะก็แน่นอนว่าเราก็เข้าใจว่ามันอาจจะมีการพูดคุยแล้วลงตัวแล้วก็มีการแบ่งสรรปันส่วนอะไรต่างๆแต่ทีนี้เนี่ยในมุมมองของผู้บริโภคสิครับอาจารย์ครับว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อเจ้ายุทธสองเจ้าเนี่ยมาผนึกกำลังกันเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยจะต้องรับภาระอะไรหรือเปล่าคือเมื่อก่อนเนี่ยสมมติเบอร์เนี้ยเจ้าเนี้ยขึ้นราคาเฮ้ยเดี๋ยวผมย้ายไปเจ้านี้เบอร์เดิมก็ได้อะไรแบบเนี้ยครับอาจารย์ครับอืม
ครับ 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 ผมเอางี้นะผมต้องบอกก่อนเขาเรียกว่าบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าต้องประกาศเจตนารมณ์ให้ชัดเจน
ครับ
ผมอยู่ฝ่ายสนับสนุนการรวมวันพฤหัสกับวันศุกร์ให้มาเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
อืม
<laughs> วัน
<chuckles> ครับ
เราจะได้หยุด4วันนะ
อ๋อ
คือผมอยู่ในฝั่งของการที่ไม่ได้คัดค้านอยู่ในฝั่งของการสนับสนุนก่อน
ครับอืม
เอาเริ่มต้นก่อนนะครับสิ่งแรกเนี่ยที่เราบอกว่าเอ๊ะถ้าเรารวมสีฟ้ากับสีส้มเนี่ย
ครับ ครับ
เรากลัวอะไรเราจะใช้คำแบบคำนิยมอะกลัวการผูกขาด
อืม ใช่ครับ
สังเกตไหมเราจะคำว่ากลัวการผูกขาดถามว่าอ้าวทำไมกลัวการผูกขาดอ่ะอ๋อมันจาก3เจ้าเหลือ2เจ้าโอเค
อืม ครับ
ผมก็ถามต่อมาว่าไอ้2เจ้าไม่ดีตรงไหนเนี่ยเคยสังเกตไหมตลาดไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
อืม ครับ
นะไฮเปอร์มาร์เก็ตคือเวลาเราพูดถึงก็คือห้างสะดวกซื้อขนาดใหญ่อะ
ครับ
ซึ่งมี2เจ้าเหมือนกันนะตัว L กับตัว B ถูกไหม
อืม อาใช่ครับ
ใช่ไหมถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีอยู่3เจ้ามันมีอักษร B อักษร C อักษร L
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืมๆใช่ครับ
คำถามพอมันเหลือ2เจ้าเนี่ย ถามว่าแล้วเราซื้อของถูกไหม
ก็ถูกลงนะครับอาจารย์
แล้วเรายังซื้อที่นั่นอยู่ไหม
ก็ยังไปอยู่นะครับ
แล้วเรารู้สึกเสียหายเสียเปรียบตรงไหนเพราะ 2 เจ้านี้ก็ยังแข่งขันกันครับ
ใช่ครับ ครับอืม
บางครั้งในการเป็น2เจ้าเนี่ยแข่งกันเนี่ยยิ่งแข่งเนี่ยเพราะเนื่องจากเขาใหญ่ทั้งคู่การแข่งประชาชนก็ยังได้ประโยชน์
อื
อันนี้คือประเด็นแรกก่อนในเชิงของเชิงประจักษ์นะ
ม ครับๆ
เชิงประจักษ์ที่เราเห็นการควบรวมเลย2เจ้าเนี่ยมันเป็นเชิงประจักษ์สำหรับตลาดไฮเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
สิ่งหนึ่งที่มันต้องดูก็คือเวลาใครถามผมบอกก็ต้องถามหน่วยงานที่เขารับผิดชอบอ่ะเช่นกสทช.เนี่ย
ครับ
ถามว่ามีประสบการณ์ของทั้งโลกไหมที่มันพิสูจน์ว่าพอควบรวมเหลือน้อยเจ้าแล้วประชาชนเดือดร้อน หลักการง่ายๆคือไปดูทั้งโลก
อืม ครับ
ถูกไหมครับเพราะคำถามที่สำคัญคือพอทั้งโลกเป็นแบบนั้นปั๊บเนี่ยหรือเป็นไงหรือเราไม่รู้เป็นไงก็ตามแต่ถามว่าเราถือกฎหมายไว้ไหมว่าเราดูว่าถ้าเขาคิดบริการและแพงกว่าปกติหรือว่าบริการแล้วมันไม่เป็นธรรมเนี่ยเราใช้อำนาจทางกฎหมายได้ไหม
อืม ครับ
อันนี้มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะเพราะอย่างที่ผมบอกคือเรายังไม่เห็นว่าการควบรวมแล้วมันทำให้ประชาชนเดือดร้อนไงมันยังไม่เห็นแต่ในหลักการความกลัวมันเป็น
ครับ
คำถามต่อมาคือเราต้องมองโครงสร้างในเชิงธุรกิจด้วยนะครับ
ครับ
ถามว่าการควบรวมระหว่างสีฟ้ากับสีส้มเนี่ยคำถามคือถ้าไม่ควบรวมเนี่ยสีฟ้ากับสีส้มจะอยู่ได้ไหมอันนี้คือประเด็นนะครับ
ครับ
งบการเงินจะเป็นยังไงเราจะเห็นสีเขียวพุธพฤหัสศุกร์เห็นไหมโอ้โหครบเรียงวันเลยนะพุธพฤหัสศุกร์เนี่ย
อืม <laughs> ใช่เรียงวัน ครับ
บางทีถ้ามุติอ้าวปรากฏว่าบางสีเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้แล้วเขาขาดทุนไประยะยาวและธุรกิจเขาไม่คุ้มค่าเขาต้องขายทอดตลาดหรือเขาไม่สามารถดำเนินกิจการได้มันก็เหลือน้อยเจ้าอยู่ดีครับ
อืม อืม ครับ
แต่บางทีเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าสมมติว่าธุรกิจที่ต้องการเทคโนโลยีสูงไฮเทคโนโลยีคำถามคือบริษัทเล็กๆหรือบริษัทใหญ่ๆถึงอยู่ได้ในการพัฒนาเทคโนโลยี
บริษัทใหญ่นะครับ
ต้องใหญ่พอครับ
ใช่ครับ
มีความคิดเหมือนทางการเงินคำถามการที่เขาควบรวมกันเนี่ยส้มกับฟ้าเนี่ย
อืม
เขาควบรวมกันแล้วทำให้ฐานะการเงินเขาเข้มแข็งขึ้นและยังมีการแข่งขันได้อยู่มันไม่ดีต่อประเทศเหรอในการที่จะส่งเสริมเทคโนโลยีใหม่ๆถูกไหมฮะแต่ถ้ามุดเขาอ่อนแอปั๊บเขาไม่สามารถสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆได้ตอนนี้ภูมิใจมากเพราะเราพัฒนา
อืม ใช่ครับ
5G เร็วกว่าหลายๆประเทศ
ครับ
มันยิ่งดีกับประเทศไม่ใช่เหรอเพราะนั้นเนี่ยนั่นคือฐานความคิดที่ผมใช้นะครับในการที่บอกว่าผมไม่ได้คัดค้านนะ
ครับ
แต่คำถามสำคัญคือถ้าเราคัดค้านคำถามสำคัญคือมันทำให้ประชาชนเดือดร้อนจริงไหมการย้ายค่ายย้ายได้สองค่ายฮะ
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยไอ้อย่างเคสเนี่ยมันเคสง่ายๆนะ
ครับ
ก็มันจะเป็นสงครามราคาระหว่างน้ำสีที่มีความซ่าในโลกใบนี้มี2ยี่ห้อนะตัว
อาใช่ครับ อืม
C กับตัว P นะครับ
อาใช่ครับ
มันมี2 ยี่ห้อ
ครับ
นะฮะโอ้นี้เราอักษรย่อเต็มหมดเลยนะครับ
<laughs> เราบอกใบ้
นะฮะเดี๋ยวทอทงขอพูดให้สอเสือฟังกันนะครับตอนนี้นะ
<laughs> อาได้ <laughs>
ก็คือตัว C ตัว P สังเกตว่าโอ้ยเขาเรียกว่าเขาเรียกทำ price war
เออครับ
เขาจะหั่นราคากันและตัดราคากันและยึดประโยชน์ให้กับผู้บริโภค
อืม ครับ
เพื่อจะดึง market share ประมาณนี้เพราะฉะนั้นสำหรับผมผมไม่ได้บอกว่าการควบรวมพฤหัสกับศุกร์เนี่ยดีนะผมไม่ได้สรุปอย่างนั้นแต่ผมบอกว่ามันมีข้อพิสูจน์ชัดว่ามันควบรวมแล้วประชาชนเดือดร้อนและมันมีข้อพิสูจน์หรือใดๆเลยที่บอกว่าควบรวมแล้วเนี่ยไม่สามารถควบคุมหรือดูแลให้อุตสาหกรรมนี้ไม่เอาเปรียบประชาชนหรือเอาเปรียบประชาชนแล้วเราทำอะไรไม่ได้ผมว่าผมไม่เชื่ออย่างนั้นนะ
อืมๆ อืม ครับ
ระบบกฎหมายเราเนี่ยยังสามารถดำเนินการได้เพราะฉะนั้นผมจึงอยู่ในหมวดของการที่ไม่ได้คัดค้านครับ และผมเชื่อมันน่าเป็นประโยชน์นะเมื่อทั้งสองเจ้าเข้มแข็งเนี่ย
อืม ครับ
การลงทุนในเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศในระยะยาว
ครับก็ถือว่าได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามีหลายฝ่ายหลายคนที่ก็มีนานาทัศนะนะครับแต่ว่าพอได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับหรือว่าเรื่องของการรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับแหมเวลาหมดพอดีครับอาจารย์ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับตอนนี้มหาวิทยาลัยก็เปิดรับสมัครอยู่นะครับสามารถไปสมัครเรียนกันได้นะครับอาจารย์ครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมาก
<laughs> ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ